ทดสอบระบบเสียงครับ
แสดงครับ มอสแสดง
<laughs> ล่างหนาอยู่
ฮะทางไหนอยู่
ล่างหนาอยู่
มอสเสียงก็จะไม่ปวดตันเหรอ โอเคครับ
ทดสอบระบบเสียงครับผม
เขาให้เสียบถือว่าไม่ เขาตอบเสียงไม่ถูกนะดู โอเคบล็อก โอเค บล็อก โอเคครับเปลี่ยนเลยครับ โอ้เข้ามาวะโอเคเออโอเคนะครับ เปลี่ยนเลยครับ โอเคแล้วครับเปลี่ยนกีตาร์นะครับ
<laughs> ครับทีมงานครับ
อ่ะอนุญาตประชาสัมพันธ์เด้อพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาแล้วยังบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ ตอนนี้ขอความกรุณานะครับ ผมทางทีมงานเฮาสิจำหน่ายขายบัตรขายตั๋วให้พี่น้องแล้วนะครับผู้ใดที่อยู่ทางในบริเวณงานอ่ะขออนุญาตเด้อขอความกรุณาพี่น้องเฮาออกไปซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนนะครับ
กีตาร์สองครับ ฮะ สามไปผมเนี่ยสิบ สิบเอ่อสิบสี่กับสิบห้า ครับ กีตาร์กีตาร์ดังไหมกีตาร์สองเลย อ่าเอาทำอะไรกันทำไปเลย ทำไปเลยสิบสี่กับสิบห้า อ่าเรียนเรียนกีตาร์เอาเนาะ โอเค โอเคแล้วครับคือครับ ครับ โอเคครับ กีตาร์อาจารย์ไพ่กันบ้านเหรอเมื่อกี้เรียนแล้วเอาคีย์บอร์ดอาจารย์แกเลย
ที่พาพี่น้องมาฟังไกลๆนั่นแหละให้พี่น้องนี่ยินเสียงชัดๆนะผม
โอเคครับ ตัวล่างเอาอาจารย์ ตัวล่างเอาทุกเครื่องเอาขึ้นอีกป่ะ พอดีป่ะ โอเคครับ
กีตาร์กีตาร์
ฮะ
กีตาร์
ไม่ได้
มอนิเตอร์ มอนิเตอร์กีตาร์ มอนิเตอร์มาดังกีตาร์
มอเตอร์ มอเตอร์มาดังเหรอ เดี๋ยวไปเลย
อืมบ่รู้คือกัน ครับเดี๋ยวพี่น้องครับพ้อกันอีกเทื่อนึงนะครับ ตอนเช็คซาวด์
ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ลานเรือนด้านใน สักกะว่าหน้าหนาวสาวลวงโลก คนบ่หล่อคือพี่นี้อับเฉา หายใจเอ็ดถึงของหนอตัวเรา ก็เพราะสาวผู้เก่าเจ้าหลอกลอ บ่าวน้องโบเหงาบ่อยใจลอยลง ภาพเก่ากล่องของเจ้าเข้ามาลอน ยามมือแลงหนาวลมคุ้มใจวอ ภาพเจ้าล้อนลวงหลอกชอบทำไหนอ้าว เจ้าเลือกสิ้นผู้บ่าวนาเมืองน้องโม ก้าวว่าคู่บ่าวครูเป็นคู่ใจ ลืมเหตุคุมอยู่ข้างป่ากรุงไกล ไปกินไก่ เค เอฟ ซี ที่ทางคู สักกะว่าหน้าหนาวหนาวจนพอ ลืมละบอกพักแตงแกงตัวหนู บ่าวน้อง ยังรอบ่ฟื้นฟู คอยรับรู้คืนอ่องมาต้องสากะว่า พี่ตี อ่ามอนิเตอร์ข้างบนมาอีกนิดนึงครับไม่ สาวเช็คครับเพื่อความพร้อมบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ เยี่ยม เจ้าลืมดินผู้บ่าวนะ น้องบัว กล่าวว่าคู่บ่าวครูเป็นคู่ใจ ลืมเหตุคมอยู่ข้างป่ากรุงไกล ไปกินไก่ เค เอฟ ซี ที่ทางกู สักกะบาหน้าหนาวสาวลวงโลก ลืมละบอกพักแตงแกงขัวหนู บ่าวน้องบัวยังรอขอฟื้นฟู คอยรับรู้คืนอ่องมาต้องสากะว่า
ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ